นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กาย วาจาจิตตามังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมโทติยัมปี กาย วาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทีย เทวาปุ เช เม ตาติยัมปี กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทมบดี
สวัสดีครับวันนี้เราก็มีโอกาสพาเพื่อนๆนะครับมาทำบุญกันที่วัดบ่อกรุนะครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นวัดที่ขึ้นชื่อของที่นี่แล้วก็เป็นวัดดังนะครับวัดใหญ่มากนะครับตอนนี้เรามาถึงหน้าวัดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะครับว่ามี ความสวยงามแล้วก็มีความอลังการขนาดไหนเดี๋ยวเราตามเข้าไปชมกันข้างในครับ ไปเลย ครับเราก็ได้เข้ามาอยู่ข้างในเจดีย์แล้วนะครับตอนนี้ เราเข้ามาอยู่ข้างในเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุที่รวมเจ ที่รวมนะครับเกจิอาจารย์ดังๆนะครับอยู่ข้างในเจดีย์นี้เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินค่อยๆ เดินชมไปเรื่อยๆนะครับว่ามี พระอาจารย์ท่านใดบ้างในสายไหนสายวัดป่าหรือสายเกจิดังๆนะครับอาจารย์ที่ ที่ทุกคนเคารพนะครับอันนี้จะเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพ นะครับอันนี้เป็นรูปหลวงพ่อ ส่วนข้างในก็จะเป็น เขาเรียกพระธาตุ นะครับสารีริกธาตุข้างในก็จะเห็นเป็นพระธาตุนะครับ เยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวกล้องมันซูมดูใกล้ๆก็ได้ครับ พระธาตุ อ่าแล้วก็ ตู้นี้จะสะสมไว้ทั้งหมดนะครับ เป็นพระธาตุที่อยู่ข้างใน นะครับ แล้วก็ ข้างหลังผมนะครับพ่อปานหลวงพ่อทวดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ครับพระอาจารย์เกจิดังๆนะครับเขาจะเอามารวมกันไว้ในนี้นะครับ มีพระธาตุอยู่ในเจดีย์นี้นะครับ หลวงพ่อปานหลวงพ่อหลวงปู่ทวดถัดมาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ วัดท่าซุง หลวง แล้วก็ข้างในก็จะเป็น ความงามแบบ แปะทองนะครับปิดทองมีลายทองงดงามข้างในเจดีย์จะเป็นเจดีย์คล้ายๆกับล้านนาผสมผสานกับมอญเพราะว่าแถวนี้และชุมชนไอ สุพรรณบุรีจะมีชายแดนติดกับ ฝั่งพม่านะครับ มีชุมชน มอญ หรือว่ากะเหรี่ยง แล้วก็มีพี่น้องหลากหลายเชื้อชาตินะครับ แต่ว่า ศาสนาพุทธของเราก็ ให้ทุกคน หลอมทุกคนเข้ามาเป็นคนดีนะครับทุกคนก็มีจิตศรัทธาที่นี่ก็จะมี พุทธศาสนิกชนนะครับหลั่งไหลกันเข้ามาทำบุญและมีงานวัดงานรื่นเริงงานทำบุญงาน ต่างๆนานามีเรื่อยๆนะครับที่นี่ท่านผู้ชมที่ เคารพศรัทธานะครับแนะนำนะครับเป็นวัดที่มีชื่อเสียงและก็ เป็นวัดที่มี ความศักดิ์สิทธิ์ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับวัดบ่อกรุ นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีโอกาสเข้ามาสักการะมีโอกาสเข้ามา ทำบุญแวะร่วมร่วมทำบุญด้วยกันนะครับขอเรียนเชิญนะครับที่ผ่านไปผ่านมาและเดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศรอบๆวัดนะครับทั้งมุมสูงแล้วก็บนพื้นนะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินดูว่ามีอะไรบ้างมีความสวยงาม มีความโดดเด่นนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังทำงานประติมากรรมเป็นรูปปั้นองค์พญานาคนะครับ
กันให้หายเหนื่อยมากันเรื่อยเรื่อยมากันลืมลืมอ่ะมากอดสุพรรณกันให้หายเหนื่อยมากันเรื่อยเรื่อยมากันลืมลืมดื่มกินเที่ยวชม บรมโบราณสถานดินแดนนี้มีตำนานจิตวิญญาณวิถีไทย มนเมืองฝันสุพรรณบุรีดินแดนศักดิ์ศรีรอยยิ้มสยามของกินขึ้นชื่อของดีลือน้ำเมืองแห่งวัฒนธรรมเก่าแก่ของคนไทยเสียงเนอเนอโจจัน คนสุพรรณเขาใจใหญ่ พบหาก็จริงใจ รักใครเขารักจริง